ซึ่งล่าสุดสำหรับสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่เมียนมานะคะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงอยู่ในหลักร้อยค่ะคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นมา 185 คนนะคะตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมที่เมียนมาทะลุ 3,800 คนไปแล้วเราเลยได้เห็นภาพว่าหน่วยงานภาครัฐตัดสินใจใช้การก่อสร้างโรงพยาบาลสนามนะคะมารองรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตตอนนี้ใช้สนามฟุตบอลค่ะเป็นพื้นที่ในการก่อสร้างโรงพยาบาลสนาม เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะคุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์ที่เมียนมาตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขและกีฬาได้รายงานผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เพิ่มขึ้นมาอีก1คนเมื่อคืนนี้ค่ะยอดผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มเป็น 40 รายแล้วนะคะผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา 185 คนทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมในเมียนมาล่าสุดนั้นอยู่ที่ 3,812 รายรักษาหายแล้ว 908 รายค่ะ โดยผู้เสียชีวิตล่าสุดคนที่ 40 เป็นหญิงชราวัย 73 ปีแล้วนะคะก็มีโรคประจำตัวหลายโรคด้วยกันค่ะสาเหตุของการเสียชีวิตเกิดจากระบบหายใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันนะคะเพราะว่าเป็นโรคปอดบวมอย่างรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันตอนนี้อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะคะทางการเมียนมาเองเร่งสร้างโรงพยาบาลสนามในนครย่างกุ้งเมืองหลวงทางเศรษฐกิจของประเทศค่ะเป็นการควบคุมการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อโควิด -19 คือฝั่งของคุณหมอพยาบาลต่างๆเขากังวลค่ะว่าจำนวนของผู้ป่วยโควิด -19 ที่มันจะล้นโรงพยาบาลอาจจะทำให้ระบบสาธารณสุขที่เปราะบางของประเทศอยู่แล้วเนี่ยคืออาจจะรับมือไม่ไหวนะคะดังนั้นเตรียมความพร้อมกันไว้ก่อนสร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นมาถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะที่เมียนมาไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศนานหลายสัปดาห์นะคะก่อนจะกลับมาระบาดแบบรุนแรงอีกครั้งเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมเริ่มต้นในพื้นที่รัฐยะไข่ทางตะวันตกของประเทศโดยที่โรงพยาบาล 3 แห่งในนครย่างกุ้งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของโควิดรุนแรงที่สุดค่ะตอนนี้อยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์รอบ 2 แล้วก็มีการดัดแปลงเป็นโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยติดโควิดโดยเฉพาะแล้วนะคะและรัฐบาลเองกำลังสร้างโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งขนาด 500 เตียงเป็นโรงพยาบาลสนามก่อสร้างในสนามฟุตบอลค่ะ จนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทาง World Bank แถลงว่าเมียนมามีเตียงผู้ป่วยหนักเพียง 383 เตียงเท่านั้นนะคะแต่ว่าประชากรของเขามีมากถึง 51 ล้านคนและเครื่องช่วยหายใจมีเพียง 249 เครื่องค่ะดังนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมคะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีการบริจาคเครื่องช่วยหายใจให้กับเมียนมามากขึ้นนะคะเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าระบบสาธารณสุขของเขาเปราะบางมากจริงๆนะคะ